คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์คงโคราชเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขปู่กะเข้ามา3งวดติดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม09 06 96ค่ะ เข้ากับเข้าตัวเน้นของปู่เลยที่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ พระอาจารย์คงโคราชค่ะ พี่น้องเพิ่นกะ บอกกันอยู่ในคลิปอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมว่าถ้าสิเอาเซียนใดก็ขอให้เกาะเซียนนั่นไว้ เซียนอื่นก็เบิ่งพอเป็นแนวทางค่ะเพราะว่า เพิ่นก็บอกกันว่ามันหมดเงินหลายถ้าไปตามหลายน้ำเชียผู้หนึ่งล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาหมดทุกอาจารย์ค่ะ ค่ะเอามื้อนี้น้ำเชียก็สิพาไปตามโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์คงโคราชเด้อค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพระอาจารย์คงโคราชน้ำเจียก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเจีย สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะน้ำเจียนำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเจียกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่มื้อนี้น้ำเจียสิว่า ตามโค้งสุดท้ายปู่เด้อค่ะปู่
อ่า
ปู่เสียงคือยังปวดแขวเนาะปู่
เสียงน่ะ
ค่ะ
เออมันบ่ค่อยสบายนำ
โอ้บ่สบายค่ะ
เออมันสิไข้หน่อยนึง
<laughs>
ล้างเป่าก็บ่ได้เด้นี่
เอ้า
ล้างเป่าบ่แซ่บ ฉันบ่ได้เด้
ไปหาหมอแล้วบ่ค่ะปู่
บ่ปัดดอกดอกเป็นไป2-3มื้อมันก็หายดอก
ค่ะเอารักษาสุขภาพด้วยค่ะปู่
มันหายไป เออ
ค่ะ อันพ่อร้องกับว่าอยู่ดีมีแห้งเนาะปู่
อ่า
พอเสี้ยนน้องไข่ก็ใส่ติ่งแตกปู่โอ้ย
เออมีแต่คนบ่สำบายเนาะมีแต่คนป่วยๆตอนนี้
อันดุกดิกอยู่ซื่อก็ย่างบ่ได้อีกปู่
ความเป็น
จักว่าเพิ่นเป็นอีหยังอันสองขาหลังเพิ่นแม่ปู่
เออ
เพิ่นก็แล่นอยู่ยามเห็นคลิปก็แล่นปกติอยู่ค่ะปู่จักว่าเป็นอีหยัง
ไปหาหมอหรอไป
ไปแล้วค่ะปู่หมอก็ว่าเพิ่นสิย่างได้คือเก่าหั่นล่ะค่ะอันกระจูงกันคือจังอัน <laughs> ที่ยังได้อยู่ดอกค่ะปู่
จ้า
แต่ว่าพ่อหลองก็จักเป็นจั่งใดค่ะ เพิ่นก็ เฒ่าเนาะปู่90แล้วค่ะ
จ้าเฒ่าแล้ว
เอาปู่ก็ให้หายไวๆเด้อค่ะปู่
นี่ นั่งอยู่ข้างๆ อาจารย์นี่ก็94เด้นี่ อายุเพิ่น
ปู่บ่อยู่หั่นค่ะ
หลวงตา อยู่หั่นแหละ94เด้นี่
โอ้
จนว่าตาเพิ่นมองหยังบ่ค่อยเห็นปานใดแล้ว
94 ปี
90 ปีพุ่นแล้วยังย่างได้อยู่
เพิ่น ย่างได้สบายเลยแม่นบ่ค่ะปู่
สบายเลย
อยากเห็นเด้ค่ะปู่
เพิ่นก็อดทนคักแหล้วนี่เพิ่นถึง โรคเบาหวานความดันนี่หยังเพิ่นเป็นหมดทุกอย่างเลยแต่เพิ่น บ่เป็นหยังจักเทื่อแหม
ค่ะ
อันหมวดน้องนุ่งลูกหลานเพิ่นน่ะตายหมด
<laughs> เอาปู่บาดนี้มาเข้าเรื่องเลขเด้อปู่บาดนี้ถามข่าวๆกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะบาดนี้น้ำเชียกะ
จ้ะ
สิมาขอโค้งสุดท้าย บนนี่
โอ้คือทำไมก็งวดนี้ก็บ่มีเปลี่ยนแปลงดอกงวดนี้นะ
ค่ะ
มันก็คงสิฟันธงบ่ที่72รอง73นี่แหละ
ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะปู่
ก็72 27 73 37
ค่ะ บนล่างเนาะปู่เนาะ
บนล่างแต่ว่ามันก็สิลักล่างไป
บนล่างหนักล่าง
แต่ว่ากันธรรมะ0กับ03โลด
หนักล่าง ก็เป็นชุดเก่าตัวนี้ปู่
ฮะ
ก็ยังสิเป็นชุดเก่าอยู่นะค่ะปู่
ชุดเก่าจ้ะ
เน้น72คือเก่าเนาะปู่
จ้ะ
กับ7ร่อง73
จ้ะแล้วก็ให้เบิ่งตัวนี้ไว้สองตัวเด้อนี่
ค่ะ
92 93นี่
92กับ93กับปู่ก็ดึงมาจากชุดเต็มเนาะปู่เนาะ
เพราะว่ามันไปชนกันของพ่อพ่อนปีดามันมักออกนะเลข
ค่ะ
ชนกันมันมักออกนะ
92กับ93บนล่างเนาะปู่บัดนี้
จ้า
บนล่าง92กับ93แต่ว่าอันชุดเก่าที่อันปล่อยออกไปกะอัน72 73ร่อง 52 53 03เก่าคือเก่าเนาะปู่
จ้าจ้า จ้า กะให้กันไว้92 93นี่
บัดนี้โตเพิ่มก็คือ92กับ93มาใหม่เนาะปู่
จังไดก็แล้วแต่ว่า อาจารย์เงินไม่ได้72
72คือเก่าปู่เพิ่นก็มัก 72ค่ะ
72 72ร่องก็73ล่ะ
ร่อง73ค่ะ เพิ่มมาก็คือ92กับ93ปู่ก็
จ้า
ไปเอามาจากชุดเต็มมี6 9 10ตัวเนาะปู่เนาะ
จ้า
ค่ะ ปู่ถอด
วันนี้ผมว่า กล้าปานใดดอกเพราะว่ามันบ่ชนของบ่พรปีดาก็บ่กล้าปานใด
อืม
ว่าเลขเราบ่มี2บ่มี3บ่มี7บ่มีหยังเนาะ
อืมค่ะ
เลขเรามี 2บ่มี3เราหลุด2หลุด3ไปมันก็ เพราะว่าเลขของเรามันเป็นเลขโบราณ
อืมค่ะ
ที่เฮ็ดอยู่นี่น่ะมันมีแต่เลขโบราณหมดได้เด้นี่ที่อาตมาเอามาเฮ็ดอยู่เนี่ย
ค่ะปู่
คือหลังตั้งแต่ เลขโบราณนั่นเลขวิ่งโบราณก็3กับ8นั่น แล้วก็เลขในกลุ่มนั่นก็ของโบราณหมด นี่เลขวิ่งกันเองก็เป็นของ สมัยใหม่
ค่ะโอ้เลขวิ่งสมัยใหม่ค่ะ
มี2กับ3เนี่ยที่เขาสมัยใหม่
โอ้โหปู่ <laughs> ตัวประกบนี่อันโบราณแม่นบ่ค่ะปู่
จ้าโบราณหมด
อืมโบราณหมดมีแต่เลขวิ่ง2กับ3สมัยใหม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขปู่ก็เป็นตัวเก่าในชุด10ตัวเนาะปู่เนาะ
ใช่
ค่ะแต่ว่าปู่ก็ถอดมาเพิ่มก็คือ92กับ93ค่ะ
จ้า
แต่ว่าน้ำเชี่ยลงไปก่อนหน้านั้นปู่เพิ่นก็เอาชุดเก่าเนาะค่ะ เน้น 72
ระหว่าง 92นี่มันจะเปอร์เซ็นต์หน่อยหน่อยนึงว่ามันโดนตัด
อืมเปอร์เซ็นต์หน่อย
มันมีตัดไว้
ค่ะ
ก็บ่บอกจักหน่อยนึงก็ไป93ไปหลายอ่ะ
ไป93 หลายค่ะ
ผลหลัก
อืมค่ะ เลขปู่บ่หลายหางเด้อค่ะแต่ว่างวดนี้ เบาๆแม่นบ่ค่ะปู่
ฮะ
เบาๆบ่ค่ะ
ก็บ่กล้าหลายปานใดดอกงวด
อืมบ่กล้าหลาย บ่กล้าเร่งเคียงหลายเนาะปู่เนาะ
เพราะว่ามันเลขมันบ่ได้มันหักเหจังไดบุมันบ่คือเก่า
อืมค่ะ แต่ว่าปู่น้ำเชี่ยก็ยังมั่นใจเลขโบราณปู่อยู่ที่3กับ8นี่ค่ะ
มันจะ
ค่ะ
มัน3กับ8นี่นะได้ว่าฟัง
ค่ะ
มันหลุดนี่มันก็หลุดอยู่
แต่ว่าตามมาทันได้หลุดเดะค่ะปู่
มันบ่ได้หลุดดอกส่วนมากมันบ่หลุดง่ายๆดอก อย่างที่ว่าให้ฟังอะว่าคนขายลักกินนั่นแหละ
ค่ะ บ่แม่น
อีหลีอันนี้เรื่องจริงมันก็
7งวด8งวดแล้วบ่ปู่ทันได้หลุดค่ะบางเที่ยก็กอดกัน อืม
เลขโบราณเนี่ยเอามาไว้เฮ็ดแปะข้างบนไว้เฉย
ค่ะ
ส่วนมากข้างบนก็บ่ บนก็บ่คักปานใดดอกบน ตอนนี้แหละเลขมันลอยมากงวดที่แล้วนี่แหละมันเฮ็ดเส้นคักน่ะ
เลขมันลอยมา
เออมันลอยขึ้นบนนั่นนี่ล่ะ
ค่ะ แต่ปู่ก็เน้นถือหลักคักเนาะปู่96แต่ว่ามันไปแอบบนค่ะ
เออนี่คือหลักคัก
ค่ะ เอาปู่บาดนี้ น้ำเชี่ยก็อวยพรให้ปู่เซาเร็วๆเด้อค่ะ
จ้า
ค่ะ
ก็นี่สุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC ก็ จับตัวใดก็ถือตัวนั้นให้ร่ำรวยๆทุกคนเด้อ
ค่ะ สาธุปู่ ปู่กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
เอาค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็ยังเน้นตัวเก่าอยู่เด้อค่ะเน้นตัวใดออกตัวนั้นค่ะ ปู่ค่ะ บนล่างเด้อแต่ว่าใจเพิ่น เลขเพิ่นมันสอบไป ล่างค่ะท่านผู้ชม ก็ยังเป็นแผ่นเก่า เลขชุดเต็มปู่มีอยู่10คู่เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปแรกปู่ก็ถอดมาก็คือ เน้นบนล่าง72ปู่เน้นคักๆค่ะ กับ73ตัวรองก็คือ52 53 03ค่ะมื้อนี้โค้งสุดท้ายปู่ดึงมาจากชุดเต็มอีก2คู่ค่ะคือ92กับ93ค่ะแต่ว่า92เบาๆเนี่ยเด้ออยากไปหนัก93จักหน่อยแต่ว่างวดนี้ก็ บ่ปานใดปู่ว่าค่ะอ่อนๆเด้อค่ะท่านผู้ชมมันบ่ ชนกันกับพ่อพรปรีดาปานใดค่ะปู่ฝากความมาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะน้ำเชียนำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 มิถุนายน65ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ